ข่าวดีทั่วประเทศค่ะ นายกรัฐมนตรีแถลงมติการประชุมครม.ในวันที่ 22 มีนาคม 2565 ไฟเขียวมาตรการลดค่าครองชีพช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเลย 10 มาตรการนะคะ และที่สำคัญคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ พี่น้องกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ผู้สูงอายุผู้พิการ และก็ประชาชนทั่วประเทศได้รับสิทธิ์จากมาตรการลดค่าครองชีพนานถึง 3 เดือน ติดตามมติการประชุมครม.และนายกรัฐมนตรีแถลงการในวันนี้ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
ได้เร็วนักนะครับ ผมก็ได้สั่งการให้มีการระดมความคิด เพื่อหามาตรการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเร่งด่วนนะครับก็ต้องทยอยดำเนินการนะ เพิ่มเติมจากมาตรการต่างๆที่รัฐได้ออกไปแล้วและยังใช้อยู่ในขณะนี้ โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิดที่เราให้ความสำคัญเรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องสุขภาพใช่ไหม วันนี้ก็มีสถานการณ์สงครามเข้าไปอีกนะครับซึ่ง เราก็ต้องหาวิธีการใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับบางอันก็ต้องต่อยอดของเดิมของเก่า นะ เมื่อสิ่งที่ผมได้เห็นชอบไปแล้ว เราจะเริ่มดำเนินการได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ไปจนถึงเดือนกรกฎาคมนี้อย่างน้อยก็10มาตรการ แล้วก็ขอสัก3 เดือนทีละ3 เดือนก่อนได้ไหม นะเราต้องดูงบประมาณด้วยดูสถานการณ์ด้วยนะจ๊ะ เรื่องที่หนึ่งก็คือ การเพิ่มเงินช่วยเหลือเพื่อซื้อก๊าซหุงต้ม สำหรับผู้ที่ถือสวัสดิการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 3.6 ล้านคน โดยจะเพิ่มเงินจากเดิม 45 บาทเป็น 100 บาทต่อเดือน 2. ส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มเดือนละ 100 บาท สำหรับผู้ค้าหาบเร่แผงลอยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนประมาณ 5,500 คน 3. ช่วยเหลือค่าน้ำมันให้กับผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมการขนส่งทางบก จำนวน 157,000 คน โดยจะช่วยลดค่าใช้จ่ายน้ำมันแก๊สโซฮอล์250 บาท ต่อเดือน และขอให้กรมการขนส่งทางบกกำกับราคาการให้บริการเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่ต้องใช้บริการมอเตอร์ไซค์รับจ้าง มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางเท่าเดิม 4. คงราคาขายปลีกผู้ที่ใช้ก๊าซ NGV ไว้ที่ 15.59 บาทต่อกิโลกรัม 5. ผู้ขับขี่แท็กซี่มิเตอร์ภายใต้โครงการลมหายใจเดียวกันสามารถจะซื้อก๊าซได้ในราคา 13 บาท 62 สตางค์ต่อกิโลกรัม 6. ช่วยลดภาระค่าไฟฟ้าที่จะเพิ่มขึ้น สำหรับผู้ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 300 หน่วยต่อเดือนโดยลดค่า FT ลง 22 สตางค์ต่อหน่วย ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม 7. ตรึงราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลที่ 30 บาทต่อลิตร ไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายน 2565 หลังจากนั้น รัฐบาลจะเข้าไปช่วยเหลือในส่วนที่ราคาน้ำมันดีเซลปรับเพิ่มขึ้น ครึ่งหนึ่งเข้าใจไหมเมื่อถึงเวลานั้นถ้าเราอั้นไม่ไหวจริงๆมันก็ต้องเพิ่มแต่เราจะช่วยครึ่งหนึ่งที่เพิ่ม 8. กำกับดูแลปรับราคาก๊าซหุงต้มในช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายน โดยใช้กองทุนน้ำมันที่เรามีอยู่ เข้าไปช่วยลดผลกระทบจากการปรับราคาไม่ให้สูงจนเกินไปวันนี้เราก็ใช้ไปมากแล้วตรงส่วนนี้นะ 9. ลดอัตราเงินสมทบของนายจ้างและลูกจ้าง ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 จาก 5% เหลือ 1% เพื่อให้ลูกจ้างและนายจ้างสามารถมีกำลังในการใช้จ่ายและผู้ประกอบการสามารถมีสภาพคล่องเพิ่มเติมในการดำเนินธุรกิจในช่วงถัดไป 10. ลดอัตราเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา 39 จาก 9% เหลือ 1.9% และลดอัตราเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา 40 ลงเหลือ 42 ถึง 180 บาทต่อเดือนนะครับอันนี้ก็ใช้เงินไปเยอะพอสมควรนะรายได้ก็ลดลงนะครับก็ขอให้เห็นใจรัฐบาลด้วยแล้วกัน นะ นี่เราพุ่งเป้าไปที่คนที่เดือดร้อนมากที่สุดก่อนนะที่เหลือก็ช่วยกัน นะกับรัฐบาลไปด้วย แล้วกันนะนึกถึงคนที่ยากจนคนที่ลำบากก่อนแล้วกันนะ นอกจากนี้ผมได้สั่งการให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงพาณิชย์ได้ออกมาตรการเร่งด่วน เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้มากที่สุดก่อนจะเข้าฤดูการเพาะปลูก เราจะต้องเน้น การใช้วัตถุดิบในประเทศ แล้วก็ให้กระทรวงการต่างประเทศได้ประสานงานกับประเทศต่างๆในการจัดหาปัจจัยการผลิตที่จำเป็น ในการเข้ามาใช้ในประเทศของเราด้วย โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของปุ๋ยเรื่องของ อะไรล่ะอาหารสัตว์ต่างๆเหล่านี้นะซึ่งเราพึ่งพา ต่างประเทศเป็นจำนวนมากนะครับ อันนี้เลยเป็นสิ่งที่ผมต้องมองในระยะยาวว่าเราจะทำยังไงกับเรื่องปุ๋ยเราดี ทำไมเราจะผลิตปุ๋ยเองในประเทศได้บ้างทำไมเราจะมีแม่ปุ๋ยในประเทศของเราซึ่งมีอยู่แต่เราใช้ไม่ได้ มันขุดขึ้นมาไม่ได้ นะเพราะว่าประชาชนก็ยังไม่เห็นชอบในเรื่องนี้ มันก็เลยทำให้เราขาดความเข้มแข็งในเรื่องของแม่ปุ๋ย นะก็ต้องนำเข้าต่างประเทศทั้งหมดแล้ววันนี้ก็หลายประเทศก็มีการเริ่มการกักตุนอาหารการกักตุนวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตเนี่ยใช่ไหม มันก็มีผลทั้งหมดนั่นแหละรัฐบาลก็พยายามจะทำทุกอย่างให้มันคงสภาพให้ดีที่สุดให้เดือดร้อนน้อยที่สุด แต่ถ้ามัน ใช้ งบประมาณทั้งหมดทุ่มลงไปทั้งหมดเลยอย่างอื่นมันไปหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราดูทั้งสองทางในเรื่องของ สุขภาพก็ดู นะตอนนี้มาดูเรื่องและเรื่อง สงครามเข้าไปอีกนะเท่ากับโดนสองเด้งนะ ก็ ผมขอย้ำว่ารัฐบาลนะทุกกระทรวงทุกหน่วยงาน เราก็ทำงานอย่างหนักนะครับเพื่อจะวางแผนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุด ต้องเข้าใจคำให้มากให้ได้มากที่สุดนะ ตามขีดความสามารถที่เรามีอยู่ เพื่อจะให้พ้นวิกฤตที่ซ้อนวิกฤตนี้ไปได้ เราไม่อยากทิ้งใครไว้ข้างหลังหรอกนะ แล้วเราก็ต้องเร่งเดินหน้าตามแผนฟื้นฟูประเทศที่วางไว้ ทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาว ในเรื่องโอกาสของการค้าการลงทุนกับต่างประเทศการเปิดประเทศการท่องเที่ยวระยะต่อไป เพราะเหล่านี้จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการสร้างอาชีพรายได้รวมไปถึง เป็นการช่วยลดภาระแบ่งเบาค่าครองชีพต่างๆของประชาชนนะครับแล้วก็การแก้ปัญหาหนี้สินให้พี่น้องประชาชนโดยเร็วที่สุดนะเหล่านี้ทั้งหมดจะเห็นได้ว่าเรามีปัญหาสำคัญที่สุดคือปัญหาคือรายได้ประเทศของเรา ซึ่งมันอยู่ในห่วงที่เราได้เริ่มดำเนินการลงทุนมาโดยตลอด หลายปีมาแล้วโครงการ EC เกิดขึ้น โครงการในเรื่องอุตสาหกรรมใหม่เกิดขึ้นโครงการรถไฟฟ้าเกิดขึ้น โครงการต่างๆที่มีการลงทุนในประเทศมีจำนวน ที่ขอรับการสนับสนุนการลงทุนมากขึ้น แต่มาอยู่ในช่วงการดำเนินการเพราะฉะนั้นผมคิดว่า เมื่อผ่านพ้นช่วงเวลาเหล่านี้ไปวันข้างหน้า เราน่าจะมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น นะรัฐบาลไม่ได้มุ่งหวังเพียงแต่ว่าจะใช้เงินอย่างเดียว ผมได้ทำเรื่องนี้มาโดยตลอดตั้งแต่รัฐบาลที่ผ่านมา มันถึงเกิดโครงการ EC ขึ้นมา แล้วก็มีโครงการอื่นที่ตามมาอีกหลายอย่างด้วยกัน เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนฝากสื่อช่วย ทำเข้าใจด้วยก็แล้วกันนะเศรษฐกิจไทยวันหน้ามันจะเดินหน้ากันได้อย่างไร และพี่น้องประชาชนก็ยังเดือดร้อนอยู่มากวันนี้ที่หารือกันมากที่สุดก็คือในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สิน ของประชาชนนะซึ่งยังมีปัญหาติดค้างข้อกฎหมายต่างๆมากมาย นะครับ ปัญหาหลักๆของเราคือรายได้ นะคำว่าเหลื่อมล้ำก็คือรายได้ฐาน เรียกว่าฐาน ของแต่ละคนแต่ละครอบครัวแต่ละอาชีพมันต่างกันไง เพราะฉะนั้นทำยังไงจะทำให้แต่ละกลุ่มเนี่ยเขามีรายได้ที่เพียงพอ คำว่าเพียงพอคือเพียงพอที่จะดูแลลูกเมียครอบครัวต่างๆได้ตามสมควรตามอัตภาพที่เขามีอยู่ ส่วนการที่จะ ยกขึ้นมาเป็นคนที่มีฐานะดีอะไรต่างๆนั้นมันก็ต้องอีกขั้นตอนหนึ่งซึ่งเขาจะต้องไปใช้ วันนี้เห็นก็มีคนรวยเพิ่มขึ้นเยอะ จากในเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัลใช่ไหม พวกนี้เราก็ต้องระวังอีกเหมือนกันนั่นแหละใช่ไหมรัฐบาลก็ พยายามสนับสนุนในเรื่องนี้แต่ก็ต้องมีมาตรการเพื่อจะป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้นในระยะยาวด้วย นะใครที่สนใจนะก็ขอให้ไปศึกษา นะไม่ว่าจะในเรื่องของการใช้สกุลเงิน อะไรดิจิตอลอะไรต่างๆคริปโตเคอเรนซี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ บรอดแบนด์อะไรต่างๆเหล่านี้ มันใหม่สำหรับประเทศไทยแต่เราก็ได้มีการเตรียมการไปแล้ว นะก็ขอให้ระมัดระวังอย่างที่สุดแล้วกันวันนี้ก็สิ่งที่อยากจะเน้นก็คือในเรื่องของการ เมื่อเช้าให้ศิลปินออกมาช่วยกัน สร้างความรู้กับประชาชนอย่าให้เขาถูกหลอก นะถูกหลอกในเรื่องของการต้องไปเสียค่าใช้จ่ายตรงโน้นตรงนี้มาขู่มีคดีโน้นคดีนี้ อย่าไปรับเลยครับ นะ คือถ้าจริงถ้าเป็นจริงเจ้าหน้าที่เขาต้องมาหาเองอะแหละ ไม่ใช่เขาโทรศัพท์มาแล้วก็ไปเคลียร์ค่าเสียหายกับเขา นะเพราะฉะนั้นก็ขอให้บันทึกหลักฐานให้หมดแล้วก็ไปแจ้งความซะ วันนี้ต้องกวาดล้างให้หมดเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจออนไลน์เหล่านี้นะ โอเคนะขอบคุณนะจ๊ะ